สวัสดีครับพี่น้องชาวคริปโตทุกท่านนะครับ ตอนนี้ราคาบิตคอยน์นะครับดีดตัวขึ้น แต่ถึง 1,070,000 แล้วนะครับ 1,070,000 ก็ถือว่าดีดตัวขึ้นสูงมากนะครับ ก็นะครับใครที่มีความอดทนแล้วก็จับจังหวะในการรอคอย ราคาบิตคอยน์ก็มาถึงราคาที่ตั้งเอาไว้ในระดับหนึ่งนะครับ นักวิเคราะห์ก็วิเคราะห์ว่าราคาบิตคอยน์ก็จะไปไกลสูงขึ้นสูงขึ้นอีกนะครับ ตรงนี้นะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ก็ลงทุนด้วยความระมัดระวังนะครับ ช่วงนี้ก็มีข่าวสารเกี่ยวกับการสงครามที่อิสราเอลด้วยนะครับ ที่ยูเครนต่างๆด้วยสถานการณ์โลกต่างๆนะครับ ก็คอยดูนะครับ คอยฟังข่าวสารนะครับ แล้วก็ติดตามนะครับ บริษัทยักษ์ใหญ่ต่างๆด้วยนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับโปรดลงทุนด้วยความระมัดระวังอย่าประมาทในการลงทุนนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ